โอเคนะผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูต้นนะครับ หลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยไปนะทุกคนค่อนข้างงามขึ้นเยอะนะแบบความเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับตอนแรกก็จะมีแค่เรียวแบบนี้ใครที่ติดตามชมคลิปอยู่นะครับ ก็จะรู้นะครับ ว่าหลังจากที่โดนแมลงกินเนี่ยสภาพต้นเป็นไงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปประมาณ เก้าวันสิบวันนะทุกคนไม่ถึงสองอาทิตย์นะคือความเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะครับ คือเขียวฉ่ำขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วเนาะทุกคน นี่ทุกคน ไม่มีแสงแล้วอ่ะ ก็คือ ผมจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนาะใบในคลิปอาจจะดูไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆเขียวมากนะครับ เขียวชอุ่มเลยนะครับ สวยงามเลยนะฮะ นี่นี่นี่เห็นปะเออ แล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับ นี่เห็นไหมมีหางด้วยนะครับตัวนี้อันนี้เป็นหางข้างนะครับ ตอนนั้นเล็กๆยังไม่ออกหางเลยนะครับใบอื่นๆยังไม่มีหางนะเนี่ยใบอื่นยังไม่มีหาง มันจะไปมียอดที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีอ๋อมีอันนี้มีมีหางเหมือนกันนะอันนี้เป็นหางกั้งนะครับชุดนี้คือเป็นหางกั้งหมดเลยชุดเนี้ยทุกต้นเป็นหางกั้งหมดนะครับ แต่มันก็มีบางต้นนะที่ที่ที่หางยังไม่ออกนะทุกคนนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูต้นดีกว่านะครับ ความเปลี่ยนแปลงความสมบูรณ์เป็นยังไงนะครับ นี่หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนี่เห็นไหมสภาพมันเหลือแต่ก้านนะครับ <laughs> ไม่มีใบเลย แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปนะครับ ก็ความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะ คือสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูคลิปเต็มมันก่อนนะดูภาพเต็มเลยอ่ะนี่เป็นไง คือมันดูมีพอมีใบมีอะไรเข้านะครับ ก็ต้นงามขึ้นนะครับ เห็นไหมตอนแรกก็เหลือแต่ก้านนะครับวันนี้มีใบก็แล้วก็คืองามขึ้นนะครับ มันดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็จากที่ผมใส่ปุ๋ยไปนะครับ คือ บำรุงอาหารของต้นนะครับ เยอะเข้าไปนะครับ ก็ต้นก็จะดูโตเร็วแล้วก็งามขึ้นนะฮะนี่เห็นไหมอ่าแล้วก็สองต้นนี้นะครับ ใบของค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ นี่ดูข้างบนนี้ครับเห็นไหมตั้งพุ่มแล้วนะครับตั้งพุ่มแล้วนะครับ งามขึ้นเยอะมากๆนะครับต้นนี้ก็เหมือนกันเนาะนี่เห็นไหมนี่งามมากนะครับ เห็นปะเขียวชอุ่มเลยนะทุกคนเห็นไหมใบเขียวดำเลยแบบนี้แสดงว่าต้นสมบูรณ์มากๆนะครับ ก่อนที่ผมจะใส่ปุ๋ยตอนนั้นคลิปที่ผมใส่ปุ๋ยนะก็คือให้ทุกคนดูเช่นเดียวกันนะครับ ก็มันงามอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันแค่ไม่มีใบนะครับ แต่ยิ่งพอเราใส่ปุ๋ยเข้าไปเพิ่มอาหารให้กับต้นเข้าไปนะครับ คืองามกว่าเดิมมากนะครับ ทุกคน อันนี้งามจริงนะครับ บอกเลยว่างามจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมแต่งต้นนิดนึงนะครับ นี่ต้นนี้ อ่า อันนี้เป็นต้นคู่นะครับ อันนี้อันนี้ชุดดำๆเนี่ยผมเอามาเลี้ยงในถุงดำไว้นะครับ ถุงดำแบบนี้นะครับ ก็แช่น้ำบ้างนะครับ ก็จะมีอันนี้หางคางเช่นเดียวกันนะแต่ว่าต้นนี้เป็นกิ่งตอนนะ นี่เป็นการแดงครับ โอ้งามๆนะครับต้นนี้ก็เนี่ยดูอันนี้ดิ เห็นไหม ตัวนี้สูงนะครับสูงเกือบเมตรเป็นเมตรนะครับต้นนี้แล้วก็ใบก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วอันนี้เป็นหางข้างนะครับ เนี่ย นี่อันอันอันนี้หางกั้งเหมือนกันนะอันนี้หางกั้งเต้นะเห็นไหมหางออกตุบเดียวนะครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะ เลี้ยงในถุงดำเหมือนกันนะครับก็ยังไม่ได้ลงปลูกนะ แต่งามอยู่นะครับตัวนี้เริ่มขาดอาหารนะครับผมไม่ได้ดูแลช่วงนั้นนะครับก็ ช็อตอยู่เหมือนกัน นะตัวนี้เห็นไหม อันนี้ขนาดเลี้ยงในถุงดำนะครับ เลี้ยงแบบยังไม่ได้ลงปลูกอ่ะเนี่ยสามยอดมาแล้วครับสามยอดมาแล้วเห็นไหมเอองามนะครับ นี่อืม งามมากนะครับอันนี้เป็นต้นที่ ไปเจอมานะครับแล้วก็เอามาโน้มนะครับเอามาโน้มต้นนะเห็นไหมคือเขาออกยอดมาเยอะมากนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยอดนะครับทั้งหมด ก็ใส่ปุ๋ยดีๆบำรุงดีๆนะครับอันนี้คือเริ่มเริ่มที่จะฟื้นนะครับแต่ยังฟื้นไม่เต็มที่นะเพราะใบยังขึ้นเขียวไม่ดีนะครับ นี่ถ้าใบมันเขียวดีสมบูรณ์มันต้องแบบนี้ครับมันต้องงามแบบนี้เห็นปะ เออสวยจริงๆนะครับ นี่ใบแก่ๆหมดเลยนะครับงามๆหลายต้นนะครับ เห็นปะ อันนี้ต้นหนึ่งนะครับ ความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับสวยงามสวยงามขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับดูต้นนี้ แล้วก็อันนี้ดูต้นนี้นะครับต้นนี้ใบเหลืองนะ เหลืองมากเลยทุกคนแต่ว่าพอผมเอามาใส่ในกับบ่อไอ้น้ำระบายของ บ่อส้วมนะครับ ของบ่อส้วมบ้านนะก็คือใบเขียวขึ้นเลย ใบเขียวขึ้นเลยนะครับแล้วก็ ยอดเดินมานะครับยอดเดินมาสวยนะ งามอยู่นะครับต้นนี้ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ไปดูต้นนี้ ค่อนข้างมืดแล้วไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นไหมนะฮะ ดูต้นนี้ดิ โอ้งามจัดบอกเลยงามจัดเสียดายนะครับที่แมลงกินไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แมลงกินไปเยอะมากนะดูดิ เสียดายนะทุกคน ผมเองยังผมยังเสียดายเลยครับแมลงมันกินหนักเกินไปนะครับ ดูดิ ขึ้นสามยอดอีกแล้ว อันนี้ก็เตรียมขึ้นสามยอดอีกแล้วคือเขาแตกกิ่งแบบเป็นพุ่มเลยนะอันนี้คือปลูกพร้อมกันนะครับสองต้น แต่ว่าต้นนี้ค่อนข้าง ใบไม่ใหญ่อ๋อนี่มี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 ยอดข้างแล้วด้วยหนึ่งเห็นไหม งามขึ้นเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างบนต้นอื่นๆนะครับ ความเปลี่ยนแปลงมันเยอะมากนะครับต้นต้นงามขึ้นนะหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างมืดแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็ยังมีแมลงกินอยู่บ้างนะครับก็เหลือแต่ก้านเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเราก็ต้องแต่งออกไปนะครับแล้วก็เหลือใบไว้นะครับ นี่งามอยู่นะครับ ก็ เหลือคู่ใบสี่ใบนะครับ ต้นก็จะเก็บสะสมอาหารใหม่นะครับ เก็บสะสมอาหารไว้ที่ใบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายอดก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สังเกตว่าอย่าให้ต้นขาดสารอาหารก็พอนะครับ นี่ เห็นไหมงามงามขึ้นเยอะนะทุกคนงามขึ้นเยอะเลยเห็นไหมเออสี่ชั้นหกชั้นแล้วหกใบนะครับ อันนี้ยิ่งยิ่งต้นนี้ดูความสมบูรณ์ออกชัดมากนะครับ ดูดิใบใหญ่ขึ้นเลยนะครับ นี่นะ มองเห็นไหมครับทุกคน ดูใบได้เลยนะคือความสมบูรณ์เขาเดินแล้วนะครับปกตินะผมจะไม่เก็บใบออกเลยนะพวกนี้นะมันจะดูแบบเต็มแล้วก็สวยงามมากนะครับ เหมือนกับต้นนู้นนะครับ ทุกคนจะมองเห็นไหมครับต้นใหญ่ๆของผม เห็นไหมครับโอ้งามนะครับเห็นไหม งามมากนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับว่าสภาพต้นผมเป็นยังไงแล้วตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นเริ่มเดินมาแล้วนะทุกคนเห็นไหมแต่ว่ายอดยัง มีเหลืองๆอยู่นะครับ ยังมีไม่สวยอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวก็ ใส่ปุ๋ยไปแล้วเดี๋ยวก็ฟื้นมาเองนะครับแล้วก็ต้นอื่นๆเนี่ยค่อนข้างเดินเยอะนะ ค่อนข้างงามนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ยังมีแมลงกินอยู่บ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องแต่งกันใหม่นะครับอย่าให้แมลงมากินได้นะครับ งามขึ้นเยอะนะครับอันนี้เดี๋ยวต้นกล้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูรายละเอียดอีกทีครับตัวนี้มืดนะครับมืดมากๆนะครับ แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะทุกคน มืดมากนะครับทุกคนไม่รู้จะมองเห็นไหมนะ ดูดิ เดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปก็ได้นะครับแต่ว่าต้นหลังเนี่ยตอนนี้คลิป มองแทบไม่ออกแล้วทุกคนเพราะว่ามันมืดนะครับ ฟ้ามืดแล้วทุกคนเห็นไหม มืดมากนะครับโอเคนะครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็คลิปหน้ามาอัปเดตให้ดูใหม่อีกรอบนะครับตอนนี้ผมกลับมาค่อนข้างที่จะค่ำนะทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับสาระความรู้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ